สวัสดีครับ Tamago ครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะย้อนกลับไปดูตัวเกมที่เคยเป็น main หลักใน channel ผมสักหน่อยอะเนาะนั่นคือตัวเกม Shadowverse ครับอ่าตัวเกมนี้เนี่ยในตอนนี้มันก็ไม่ใช่ main หลักใน channel ผมอีกต่อไปแล้วอ่าแล้วก็มันเตรียมที่จะไปเปิดภาคใหม่อ่าก็คือภาค World Beyond ในตอนช่วงซัมเมอร์ของญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นอะเนาะแล้วก็จะหยุดอัปเดตตัวเกมภาคปัจจุบันภาคเก่าไปอะไรไป แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเออมันเพิ่ง spoil อัปเดตอันสุดท้ายมา ก็คือไอ้อันนั้นอะ mini set mini expansion อันสุดท้ายเนี่ยเนาะแล้วแบบมันก็มีการย้อมแมวการ์ดมีการ resurgence การ์ดเก่าๆกลับมาให้เล่นใน rotation แบบนั้นอะเนาะอ่าซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่มารีวิวไอ้การ์ดพวกนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น rotation แล้วเออไม่สนใจแล้ว เราจะมาดูไอ้การ์ดใบนี้กัน ไอ้ตัวการ์ดที่เล่นได้สอง format เลย นั่นคือ Despia Reborn เนี่ยเนาะอ่าไอ้ใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เพิ่ง spoil มาในเซตเมื่อวานแล้วแบบมันสะดุดตาผมมากเลย ไอ้ใบเนี่ยมันเป็น Neutral Spell Cost แปดที่มันบอกว่าไอ้ตอนที่คุณเล่นการ์ดใบนี้ใน Format Unlimited เนี่ยพอเข้า turn ที่คุณ Evo ได้นะตัวการ์ดใบนี้มันจะเปลี่ยนเป็น cost สี่ อืมมันเขียนชัดเจนเลยว่าเนี่ยถ้าเล่น Unlimited ใบนี้ลด cost ตัวเองเนาะแล้วก็มันทำอะไรได้ มันบอกว่าเล่นแล้วจะ discard สอง random card จากมือเราอืมแล้วก็จะ summon copy ของอ่า four different random ally follower หรือ amulet อ่าที่โดน discard ไปในแมตช์เนี่ยก็คือในแมตช์นี้ discard follower อะไรไป discard amulet อะไรไป มันก็จะ random summon มาเอ่อสี่อันสี่ตัวแบบนั้นเนาะแล้วก็ให้ text leader อีกฝั่งว่าในตอนเริ่ม turn ฝั่งเขาอ่ะเอ่อจะต้อง discard การ์ดสองใบบนมือเขา อืมมันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ดูบ้าบอมากเลยเนาะมันสามารถจะ cheat ไอตัวโกงๆได้หลายตัวเลยอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นใน deck ที่มีแพ็กเกจ discard เยอะอ่าอย่างเช่น discard dragon หรือว่าไอ้คลาสที่มีการ discard เยอะอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งมันก็น่าเซอร์ไพรส์ที่ไอ้คลาสที่มีเอฟเฟกต์ discard เยอะๆเนี่ยมันก็มีอีกคลาสหนึ่งก็คือ Royal เนี่ยเนาะ อืม Royal เนี่ยลอง search คำว่า discard ดู มันจะมีการ์ดหลายใบมาก เอ่อหนึ่งหน้าเต็มๆเนี่ยที่สามารถจะ discard ให้คุณได้อะไรได้เนาะเออประมาณนั้นแล้วแบบบางใบก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไอ้ดีสุดก็น่าจะเป็น Send it to Cube เนี่ยนะหรือว่าไอ้ Grand Action ใบเนี่ยอืมแล้วแบบเวลาที่คุณเอาไปเล่นเนี่ยเนาะคุณก็สามารถจะเอ่อจัด deck ประมาณว่าแบบใส่ตัวที่มี value สูงๆอย่างเช่น Victory Blader อะไรแบบนั้นได้อะเนาะแล้วก็แบบเอ่ออะไรนะ discard การ์ดอย่างไอ้ Victory Blader เนี่ย เออแล้วก็อาจจะ discard อีกใบหนึ่งเอ่อไปเตรียมไว้อย่างเช่นตัวที่เป็น floodgate อย่าง Wise เนี่ยเนาะไอตัวที่ มันเป็นอันเนี้ย Evo แล้วมันก็จะทำให้อีกฝั่งไม่สามารถจะ activate fanfare ได้อะไรได้เอ่อพอเรา discard ไอ้คู่นี้ไปปั๊บเรากดใบนี้ไปเนาะแล้วมันก็จะ random summon ไอ้ไอ้สองตัวนั้นลงมาแล้วก็แบบเหมือนกับว่าตัวหนึ่ง flood gate อีกตัวหนึ่งก็คอย protect ให้บนบอร์ดตายยากอะไรยากดิวยากแบบนั้นเนาะเออก็นั่นแหละมันอาจจะมี potential อย่างอื่นอีกในคลาสอื่นๆเนี่ยเนาะเอ่ออย่าง Necro ก็มีตัวโกงๆเยอะอย่างไอ้ตัว Dragon ก็มีตัวแรงๆเยอะแบบนั้นครับเออมันเลยเป็นการที่ผมสนใจมากว่าพอมันมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ Unlimit มันพังได้มากขึ้นแค่ไหนเนาะคือในตอนนี้เนี่ยผมไม่แคร์แล้วนะว่า Unlimit มันจะต้อง fix อะไรยังไงคือแบบมันเกินจุดที่จะต้องต้อง fix ไอ้ตัว format นั้นแหละเพราะว่ามันจะไปเกมใหม่แล้ว <laughs> แบบนั้นครับอืมก็เลยแบบโอเคปล่อยเลยตามเลยไปก็ได้เอ่อดีเชียดีชงอะไรก็ช่างแม่งอะเออไม่ต้องไปแบนหมดแล้ว อืมช่างมันปล่อยมันไว้งั้นแหละแล้วก็มาทำให้มันพังมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าดูดีเนาะคือในตอนวันที่ยี่สิบที่การ์ดใบนี้มันจะปล่อยเนี่ยผมว่าเออว่าจะมา live stream แล้วก็เล่นในการ์ดใบนี้ดูเออจะดูด้วยว่า format Unlimited เนี่ยหลังจากที่มีการ์ดใบนี้ลงมาเนี่ยนะมันจะพังได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนาะเออถือว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะในวันที่ยี่สิบนี้เอ่อว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเนาะเอ่อเจอกันคลิปหน้าครับอืมเจอกันวันที่ยี่สิบสำหรับตัวเกม Shadowverse เนาะครับลากันไปก่อน สวัสดีครับ